ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและบรรดาลูกหลานที่รักวันนี้ขอมาพบก,กับท่านและพบก,กับลูกหลานทุกคนความจริงลูกหลานทุกคนนี่เป็นคนน่ารักทั้งๆท,ที่ไม่เห็นหน้ากันแต่ว่าใจมันรักรักพ่ออะไรเพราะ,ะ,ร,ร,าะารักเพราะลูกหลานเป็นคนดี กำลังตั้งใจฟังเรื่องราวของชาดกถึงแม้ว่าคนบางคนเขาจะบอกว่ามีคนสร้างกันทีหลังก็ช่างเขาเรื่องราวต่างๆที่เราฟังลูกหลานที่รักถือเหตุถือผลเป็นสำคัญเรื่องที่ก่อนเราเกิดเขาเล่ากันมาเราจะหาว่าไม่จริงก็ไม่สมควร เราจะรับรองว่าจริงก็ไม่สมควรอีกเหมือนกันเพราะาทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองก็ทรงแนะนำว่าอาคาตาโรตถาคตาตาถาคตเป็นเพียงผู้บอกจะดีหรือไม่ดีอาศัยที่พวกเธอเท่านั้นทำกันเองเนืการที่ตถาคตพูดไปนี่ขอเธอทั้งหลายอย่าเพิ่งเชื่อ รับฟังแล้วก็ลองไปประพฤติปฏิบัติถ้ามันไม่ดีจริงตามที่พูดก็จงอย่าเชื่อถ้าดีจริงจริงคเชื่อมาตอนหนึ่งที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรรมะกัมมันดาพราะทั้งหลายมีพระสารีบุตรนั่งอยู่ด้วยพอตรัสจบแล้วพระพุทธเจ้าถามพร,ร,ร,ระสารีบุตรว่าสารีบุตรตัดดูก่อนสารีบุตร ที่เราพูดมานี้เธอเชื่อไหมพระสารีบุตรว่าจะกราบทูแล้วยังไม่เชื่อก่อนพระพุทธเจ้าค่ะบรรดาพระทั้งหลายที่เป็นปุถุชนเธอรู้ไม่ทันพากันประนามพระสารีบุตรต,ต่อหน้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหาว่าพระสารีบุตรทนองตนที่องค์สมเด็จพระทศพลทรงยกย่อง ว่าเป็นอากาสาวกเบื้องขวาฉลาดด้วยปัญญาพรบมันโต้ตอบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือไม่เชื่อถือว,ว่าถือเนธนองตนเกินไปฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมตรายเขียงที่บอกให้พระหยุดก่อนถามเหตุผลของภาษาลีบุตรก่อน สมเด็จพระจินนวรนจังได้มีพระรรรพุทธดีกาแต่ภาษาลิบุตรภาษาลีบุตรตาดูก่อนสาษีลบุตรที่เธอไม่เชื่อนั้นหมายความว่าเธอมีความประสงค์ยังไงภาษาลิบุตรที่ในกราบูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าพันตีพระขวาข้าแต่องค์สมเด็จพระพู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้าถ้าหากว่า ค่อยคาที่พระองค์ทรงตรัสมาถ้าข้าพระพุทธเจ้านําไปปฏิบัติถ้ามีผลจริงข้าพระพุทธเจ้าก็เชื่อถ้าหากว่าไม่มีผลข้าพระพุทธเจ้าก็ไม่ยอมรับเป็นอน,นที่กล่าวว่าไม่เชื่อเพราะว่ายังยังไม่ได้นาไปประพฤติปฏิบัติแต่ความจริงพระสารีผลเป็นอรหันต์แล้วทางนี้องค์สมเด็จพระบพิตแก้วต้องการจะเตือนพระที่มาใหม่ ดันั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรย,ยินได้มีพระพุทธดีกาตัดว่าพิขเวดูก่อนพิสุทธ์ทั้งหลายพวกเธอจงดูอย่างสารีบุตรฟังอะไรจากใครเขาเล่าให้ฟังอย่าเพิ่งเชื่อแล้วก็จงอย่าเพิ่งปฏิเสธว่าเป็นของไม่จริงและไม่ดีไม่มีผลทางที่ดีก็จงไปใช้ปัญญาพิจารณาทุกก่อน แล้วก็ลองไปพุทธปฏิบัติดูถ้ามันไม่เป็นผลดีตามนั้นแล้วก็อย่าเชื่อเลยอย่างลูกหลานที่รักก็เหมือนกันถ้าใครก็ไม่ชวนกันบอกกว่าถ้าประเทศไทยของเราเวลานี้เต็มไปด้วยความลําบากมีความยุ่งความยากสู้มาเป็นเป็นทาสรับใช้จเจ้านายเพียงไม่กี่คนดีกว่า บุคคลจะมีฐานะเสมอกันคือจนเสมอกันเป็นขี้ขค่าเขาเสมอกันเขาบังคับบัญชาเหมือนบัวเหมือนบัวเหมือน,นควายเสมอกันอยากกินก็กินได้ตามี่เขาให้อยากทงานจะเลิกเมื่อไรก็เขาสั่งเหนื่อยหรือป่วยไข้ไม่สบายเขาไม่ยอมให้หยุดก็หยุดไม่ได้อย่างนี้ก็อย่าเพิ่งเชื่อเขาแล้วก็ลูกหลานก็อย่าเพิ่งเชื่อหลวงปู่ ลองพิจารณาดูถ้าเราถูกบังคับอย่างนั้นกับเราอยู่กบิดามดาพี่น้องของเราอย่างเป็นอิสระวันไหนป่วยไข้ไม่สบายเราก็พักได้ต้องการจะกินหวานล้วก็ได้หวานต้องการจะกินเปรี้ยวแล้วก็ได้เปรี้ยวต้องการจะกินเค็มแล้วก็ได้เค็มต้องการจะไปหาใครเพื่อนผูงที่ไหนเราก็ไปได้ แต่สาหรับรัที่นั้นจะไปจากบ้านโมนีไปโมโนต้องลาเจ้าลานายก่อนเขาให้ไปเราก็ได้ไปเขาไม่ให้ไปเราก็ไปไม่ได้ <kes k odles> ทุกสิ่งทุกอย่างเขาบังคับเราทั้งหมดเหมือนกับเราติดคุกติดารางนเ้ียวเป็นทาสาหรับรับใช,บใช้ลูกหลานที่รักลัทธินี้มีไม่ไกลจากพวกเราถ้าใครเข,าขร้ามาชนลูกคุณหลานแล้วก็คิดไม่ก่อนนะจ๊ะ คิดไว้เสียก่อนดูเสียก่อนถ้าดูไม่เห็นคิดไม่เห็นก็ถามถึงประเทศกมัมเถึงประเทศลาวว่าเวลานี้เป็นยังไงบ้างรัตนทัที่ประเภทนี้เข้ามาถึงประเทศลาวประเทศกมัมเเราจะเห็นว่าท่านลาวทั้งกมัมเทั้งยวนตายพากันออกนอกประเทศมีมากหลายร้อยหลายพันรายต้องเรือแตกแตายในกลางทะเลเพราะทนต่อการขุดกดขี่ข่มเหงไม่ไหว นี่เป็นว่าขอลูกรักทั้งลูกหลานทั้งหลายที่รักถ้าจะฟังใครเขาพูดแล้วก็ใช้ปัญญาแต่ก็ไม่ชวนจะทำอย่างนั้นก็บอกว่าเวลานี้อยู่กับพ่อแม่สบายแล้วคุณพ่อคุณแม่ถึงแม้ว่าจะไม่รวยแต่ท่านก็มีความรักเราก็มีอิสรภาพต่อเน,นี่ีงไปขอเริ่มเรื่องขอสวรรณสาม มื่อวานนี้มายั่งลงตนที่ว่าท่านาส่วนถามถามว่าท่านเป็นใครหรือใครถามเนาะอ๋อเป็นอันว่าแพ่งกล่าวว่าในป่าน,นี้ไม่เห็นมีใครที่จะมาเป็นเวงกับเราหรือว่ากับวิดามารดาของเราใครหนอยิงเราจะซ่อนกายอยู่ทำไมอันหนึง่ง เนื้อของเราก็ไม่ใช่เป็นอาหารหนังของเราก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้เป็นไหนจึงมายิงเราได้นี่ถูกรูกสอนยิงตรุจากซ้ายไปขวาแล้วนะถ้าอย่างเราก็พูดไม่ไหวถ้าท่านจะพูดต่อไปว่าท่านเป็นใครท่านเป็นบุตรใครเราจะรู้จักกับท่านได้อย่างไงท่านยิงเราแล้วทำไมยังซ่อนตัวอยู่เล่ววาวานนั้นไม่จบตรงตรงนี้ วันนี้ขอต่อไปเมื่อท่านสุวรรณภาสามพูจบก็ล้มพุกนิ่งลงไปแม่น่าก็จะตายฝ่ายท้าปิระยักษกราชได้สดับถ้อยคำหวานของสุวรรณสามคุมมันยิ่งมาดำริว่าชายผู้นี้ถูกเรายิงล้มลงแล้วก็ไม่เห็นแสดงการโกรธเคืองเราไม่เห็นด่าว่าตัดพ่อเราเลยกับเรียก เราหากับเรียกหาเราได้ถ้าถ้อยคำมันอ่อนหวานน่ารักเราจะต้องสแสดงตนให้ปรากฏแล้วพระองค์ก็เสด็จประทับยืนอยู่ใกล้ๆสวนสามกุม,มารนันตดนนตัดว่าพ่อหนุ่มน้อยเราเป็นพระเจ้าแผ่นดินแคว้นกาสีนี้ชื่อว่าปีรยักราช เจ้าเป็นลูกเต้าเหล่าใครทําไมทไ่านมาที่นี่ส่วนสามกุหม,มายกินว่าถ้าเราจะทูลตรงว่าเราเป็นเทวดาหรือว่าเราเป็นนาคเราเป็นยักษ์เราไปกินนอนหรือว่าเราเป็นกษัตริย์อย่างใดอย่างหนึ่งพระราชาก็คงจะเชื่อเราแต่เราก็ควรจะพูดทูลความเป็นจริงอันนี้ลูกหลานที่รัก ฟังไว้ก็คิดด้วยนะจ๊ะว่าการพูดจริงน่ะเป็นความดีว่าพระเดจจาทุงทรว่าสัจจเวยมาตาวาจาการพูดจริงเป็นวาจาที่ไม่ตายหมายถึงความว่าคนเราถ้าเราพูดจริงวาเสมอคนที่เขาสันดับรับฟังเขาก็จะเราก็จะเป็นที่รักของเขาในเมื่อเราเป็นที่รักของคนทุกคน ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีเงินไม่มีทรัพย์ไม่มีสินเราก็ไม่ตายทั้งนี้เพราะอะไรก็เ,เพราะว่าเขารักเราเขาก็เลี้ยงเราเขาสงสารเขาเกลื้อกเลเราฉะนั้นลูกหลานที่รักฟังแล้วก็เอาไปคิดลองตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติด,ดูทั้งสองสามเดือนไม่ว่าอะไรมันจะดีหรือมันจะชั่วที่เราไปทำมา ถ้าวีดามันดาหรือท่านผู้ใหญ่หรือครูบาอาจารย์ท่านถามแล้วตอบตามความเป็นจริงอยู่เสมอนล่วก็สังเกตดูนะจ๊ะว่าท่านจะรักเราหรือว่าท่านจะเกลียดเราถ้าถ้อยคำความจริงที่เราพูดไปเป็นปัจจัยให้เกิดความรักมีผลดีแล้วก็ทําตลอดชีวิต ในชีวิตนี้ท่านชีวิตเราจะเป็นคนมีทุกข์น้อยที่กล่าวว่าทุกข์น้อยก็เพราะว่าเราจะมีคนรักเรามากความทุกข์มันก็จะมีกับเราก็คือการป่วยไข้ไม่สบายถ้าเราป่วยไข้ไม่สบายมันก็มีทุกข์แต่ก็มีคนสงสารช่วยการรักษาถ้าเราแก่ลงไปร่างกายมันทําอะไรไม่ไหวมันก็เป็นทุกข์สรับกาย แต่ว่าก็ยังมีคนที่รักช่วยทํากิจการนางนงานทุกอย่างเพื่อเราอย่างบิดามันดาของสวรรณสามท่านเป็นคนดีเมื่อมีลูกจะมีลูกประกอบด้วยความกตัญญูรู้คนที่พระพุทธเจ้าทรงชมเชยว่าคนใดมีความกตัญญูรู้คนที่เท่าท่านเลี้ยงเราสงเครงข้อเราแล้วเราตอบสนองคุณท่านด้วยความดี คนประเภทนี้อง์คสมเด็จพระจินาสีชมเชยว่าเป็นคนดีอันนี้หลวงปู่คิดว่าลูกหลานที่รักทุกคนคงจะปฏิบัติตนอย่างส่วนหสามความจริงหลวงปู่รักลูกหลานมากทาั้งๆที่ไม่เห็นหน้าเห็นตาลูกหลานแต่ทั้งกำลังพูดอยู่นี่ก็มีความรู้สึกว่าลูกหลานทุกคนมีหน้าตาแช่มชื่น มีจิตปรารถนาในความดีต้องปูดดีใจถ้เาเล่าเรื่องกันต่อไปท่านกล่าวว่าเราควรจะทนความจริงเมื่อคิดดังนั้นแล้จะได้กลาบทนว่าขอเดชะข้าแต่พระองค์ผู้ทรงเป็นธรรมิกราชคำว่าธรรมิกราชหมายความราชาผู้ทรงธรรมนะจ๊ะจำให้ดีนะธรรมมิกราชแปลว่าพระราชาผู้ทรงธรรม ข้าพระพุทธเจ้าเป็นบทของดาบทมีชื่อว่าสุวรณสามข้าพระพุทธเจ้าถูกพระองค์ยิงเช่นเ,นะเน,นะชนเดียวกับมารุคัคนั่นก็แปลว่าเนื้อนะเช่นเดียวกับมารกที่ถูกสารยิงขอพระองค์จงทอดพระเนตรดูลูกศรที่เล่นทะลุจากขวาในกายของข้าพระพุทธเจ้าโลหิตไหล ขที่ล่นทรุขวาซ้ายในกายของข้าพระพุทธเจา้าโลหิตไหลอาบไปทั้งตัวแม้ในปากของข้าพระพุทธเจา้าก็มีโลหิตข้าพระพุทธเจา้าต้องบ้วนออกข้าพระพุทธเจา้าเข,ขากราบทูลถามว่าพระองค์ทรงยิงข้าพระพุทธเจา้าได้เหตุใดธรรมดา เนื้อธรรมดาการจะยิงเสือเหลืองก็เพราะต้องการหนังเอเสือเหลืองนะเสือมันมีซีดลายลายเป็นเหลืองเหลืองสีเสือในหนังมันเหลืองขนเหลืองแต่บางทีก็มีจุดดำและลายดำถ้าลายดำเาเรียกว่เสือพายกลอนถ้าจุดดำๆเขาเรียกว่าเสือดาวแต่เสือประเภทหนึ่งเขาเรียกเสือดำดำมิดหมีคล้ายๆสุนัขดำอันนี้ดุมาก เป็นาการฆ่าเสือเหลืองก็ต้องการหนังฆ่าช้างก็ต้องการงาฆ่าพระพุทธเจ้าขอทราบว่าพระองค์ต้องการอะไรในตัวข้าพระพุทธเจ้าหรือพระเจ้าค่ะแม้นี่หนูลููหลานที่รักฟังแล้วก็จำไว้ด้วยนะจ๊ะว่าสุวรรณสามท่านเจ็บอย่างนี้ท่านไม่มีสแสดงการความโกรธเวลาพูดออกไปก็พูดอย่างน่ารัก ให้ท่านท่านบอกว่าราสิบโบราณท่านบอกพูดดีเป็นเงินเป็นทองคนเราจะชั่วจะดีอยู่ที่ปากจะได้ยากคิ้วโหยกชิวหาหมายความว่าจะชั่วหรือจะดีเนี่ยอาศัยปากเป็นสำคัญท่านยังกล่าวว่าปากเป็นเอกเลขเป็นโทถ้าเราพูดดีเขาก็รักเราเขาสงสารเรา ที่ว่าหิวโหยก็จะหิวโหยเพราะยิวหาก็หมายความว่าถ้าเขาจะเกลียดเราเราไม่มีจะก,กินเพรก็ปากไม่ดีฉะนั้นโบราณท้่กลดนั้นกล่าวว่าจงหวานอมขมเกลืนถ้าท่านพูดหวานมาแล้วก็อมไว้ในใจเก็บความหวานของท่านไว้ที่เราได้รับฟังถ้าก็พูดมาไม่เป็นที่ชอบใจขมเราก็ไม่สแสดงอาการความโกรธนึกว่าเกลืนลงไปเสียเลย นี่ขอพูดเรื่องราวของท่านต่อไปพระราชาที่มีนามว่าปิระยัราชยิงนี้ทรงตัดว่าพ่อสวรรณสามเราออกป่าเพื่อสแสวงหาเนื้อเป็นอาหารเมืนเน่อได้พบเนื้อที่นี่แล้วก็ดีใจไม้จะยิงเนื้อแต่ว่าพอจะยิงจเจ้าเดินมา เนื้อหนีไปหมดเราจรึงโกรธทันนี่เป็นว่าพระราชากับพูดไม่จริงเดี๋ยวก็ดูก่อนว่าคนพูดจริงกับพูดไม่จริงใครดีกว่ากันสำหรับท่านสวรรณสามกุม,มารที่ได้กราบทูลต่อไปทันตอบทูลต่อไปทันทีว่าขอเดชะพระองค์ทรงตัดอะไรอย่างนั้นพระพุทธเจ้าข้าบรรดานเนื้อในป่าน,นี้ ไม่มีสัตว์ตัวไหนที่สะดุ้งหวาดกลัวข้าพระพุทธเจ้าเลยตามปกติก็ไปไหนมาไหนยุติกันเสมอเรารักกันเหมือนพี่เหมือนน้องราชาทรงสันดับคำโูลของสวรรสามเช่นนั้นจึงนี้ทรงดำหนิว่าเรายิงสวรรณสามพวกไม่มีความผิดแล้วก็แถมเราเองก็กล่าวความเท็จอกไป คำเท็ออกไปซึ่งมันไม่เป็นการสรงคนกับเราผู้เป็นกษัตริย์เราจะบอกความจริงกับสวนาสามนี่ความรู้สึกตัวรู้หลานที่รัก <c oughs> ถ้าบังเอิญเวลาใดเราต้องการพูดความไม่จริงออกไปแล้วก็จงทําความรู้สึกเหมือนท่านพระราชาพระองค์นี้หมายความว่าท่านเปรยยขราช ท่านพูดไม่จริงเมื่อสวรรณสารยืนยันถ้าว่าท่านจะยืนยันบอกฉันไม่ได้ต่างยิงเธอนีจิจ่ะเธอก็หกก็สวรรณสารก็สู้อะไรท่านไม่ได้อยู่แล้วว่าถูกยิงจากขวาทะลุซ้ายเลือดก็ไหลทั้งตัวแม้แต่ไหลาจากปากจะทำยังไงก็ทําได้ ถ้าเป็นคนเลวเขายังไม่ต่อรอต่อเถียงดีไม่ดีเขาจะยิงซ้ำหรือก็เทือบซ้ำก็จะตายแต่ว่าพระราชาองค์นี้กลับไม่เป็นอย่างนั้นเป็นพระราชาที่น่ารักเห็นว่าการพูดไม่จริงเป็นของไม่ดีงทรงนมเด็ว,ว่าในเราไม่ดีซะแล้วนี่นะเรายิงสวรรค์สามพวกไม่มีความผิดแล้วก็ยังกล่าวเท็จไปออกไปด้วย นี่ไม่เป็นการสมควรกับการเป็นกษัตริย์เราจะบอกความจริงแก่สุวรรณสามยังไดีทรงดัดว่าพ่อสุวรรณสามเป็นความจริงอย่างที่เจ้าพูดเนื้อในป่าน,นี้ไม่ได้ตกใจกลัวเจ้าเราพูดให้แก่เจ้าที่เราจะต้องจริงเจ้าก็เพราะว่าความโกรธและก็ความโลภของเราเอง เออพ่อสวรรณสามจเจ้าอาศัยที่ไหนอยู่กับใครและใครใช้ให้เจ้ามาตักน้ำถามแม้ตอนนี้อย่างน้องปู่เองอ็นาคงจะไม่ไหวนะจ๊ะถูกยิงขวาทะรุซ้ายเลือดทลักทั้งตัวหลายทั้งปากยังคุยกัได้นานๆอย่างนี้แต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าทรงจัด พระพุทธเจ้าทรงทําความดีมามากหลายชาติเขาไา้ของความดีเป็นปัจจัยให้มีสติสัมปชัญญะการอดกลั้นได้ดีการอ่อนหวานเป็นของดีนะลูกหลานที่รักดูสวรรณสามต่อไปว่าจะมีผลยังไงท่านสุวรรณสามกลมมรก,กลั้นทุกขเวทนาคือความเจ็บปวดมันเจ็บจริงๆลองคิดดูแล้วโทกเข็มสะเก็ดนิดหนึ่ง น้ำตามหน่อยหนึ่งแล้วก็เจ็บมากนี่ถูกยิงกายทะลุจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายเลือดใสไหลโศมมันก็ปดมากท่านพยายามอดกลั้นอดทนต่อทุกขเวทนาความเจ็บปวดบ้วนโลหิตที่ไหลมาทางปากแล้วก็กลาบพูนว่าข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐบิดามัรดาของข้าพระองค์ทั้งสองตาบอดทั้งสองคน ถ้าพระองค์ทำหน้าที่เลี้ยงดูท่านทั้งสองขณะนี้อาศัยอยู่ในป่านโน้นท่านกล่าวทูลอย่างนี้แล้วก็บ่นดำพันถึงบิดามารดาวา่านี่ถ้ามีความรักพ่อรักแม่จริงๆมีความกระตันญูรู้คุณจริงๆคนดีลูกหลานที่รักความดีย่อมสนองดูเรื่องราวของท่านต่อไปจำท่านไว้นะจ๊ะ ้าใครก็บอกให้เราไม่เชื่อพ่อไม่เชื่อแม่แล้วเขาจะไปเชื่อเขานะอย่าลืมว่าพ่อแม่ของเรานะ่ะเลี้ยงเรามาตั้งแต่อยู่ในท้องเพราะว่าท่านไม่รักเราท่านก็ไม่เปิดประรงมเราท่านปล่อยเราตายเมื่อไรก็ได้เมื่อคลอดมาใหม่ๆที่บางคนเขาคิดว่าบิดามารดาที่เราเกิดมาเพราะท่านไม่ได้ตั้งใจให้เราเกิด มหมายความว่าท่านมีการดื่นรมในการมารมกามาลมของท่านเรามาเกิดเองถ้าคิดอย่างนี้แล้วก็ก็คนจะต้องตำหนิตัวเองว่าในเมื่อเขาไม่ต้องการให้มาเกิดแล้วก็เสียกมาเกิดทําไมถ้าวิดามันดาถ้ามังเอิญถ้าไม่คิดว่าเราจะให้เราเกิดถ้าเราเกิดมาแล้วถ้าเขาถ้าไมรักเราถ้าอยู่ในคันท่านแกล้งทําให้แทงเสียแล้วก็ตาย ถ้าออกมาใหม่ๆถ่าไม่เลี้ยงดูเราเราก็ตายถ้าเราโตขึ้นมาแล้วถ้าเราไม่ท่านไม่เกลียกูนเราเราก็ไม่มีความสุขอย่างนี้เราจะเป็นคนจนหรือคนรวยกว็าตามเราก็ยังเป็นคนที่พ่อแม่ของเรารักเราอยู่ท่านอุ้มโชว์ทุกอย่างตามฐานะถ้ากล่าวว่าพ่อแม่ตายแทนลูกได้ถ้ามีของน้อยพ่อและแม่จะไม่กินจะยอมอด จะให้ลูกรักกินเพราะท่านมีความรักลูกยิ่งกว่าชีวิตของท่านฉะนั้นขอลูกหลานทุกคนจงรักพ่อรักแม่นะจ๊ะเพราะพ่อแม่ทุกคนรักรักเธอท่าน,นครูบาอาจารย์ก็ไม่กันจงอย่าคิดว่าครูบาอาจารย์เป็นลูกแจ้างมาสอนเราเดี๋ยเป็นลูกจ้งรัฐบาลไม่ใช่อย่างนั้นท่านตั้งใจเรียนวิชาความรู้ด้านวิชาคารูโด,ดยเฉพาะ ตั้งใจมาสอนพวกเราด้วยความจริงใจฉะนั้นขอลูกหลานทั้งหลายจงคิดว่าครูก็เป็นบุคคลที่สองรองออกมาจากบิดามันดาที่เราจะต้องรักเราจะต้องเคารพเรามีความกตัญญูรู้คุณในท่านจะไม่ยอมให้ใครมาทำอันตรายท่านจะไม่ยอมให้ใครมาดูหมิ่นท่านเช่นเดียวกับบิดามันดาของเราฟังเรื่องราวต่อไปนะจ๊ะ โดหลานคนรักที่รักคนดีโดหลานของลวงปูน่ารักทุกคนต้องปูรักจริงๆนะเนี่ยถ้าอยู่ใกล้ๆบางทีลวงปูจะอุ้มหลานก็ได้อยากจะอุ้มหลานอยากจะกอดอยากจะโูบหลานที่รักเพราะลูกหลานเป็นคนดีอย่างนี้หายากฟังคำของท่านต่อไปท่านกล่าวว่าโอ๋หนออาหารคือว่าท่านลำพึงลำพันธ์ที่บิดามันดา ว่าโอหนออาหารยังมีพอสําหรับบิดามันดาหรือไม่หรือไม่ก็ไม่ทราบอันนี้เก็บไว้นั้นจะมีพออยู่ได้เพียงหกวันเมื่อท่านทั้งสองกระหายน้ําก็จะไม่มีใครตักน้ําให้ท่านท่านอาจจะตายเพราะไม่ได้ดื่มน้ําความทุกข์ของเราที่เราถูกยิงครั้งนี้ ยังไม่หนักเท่ากับความทุกข์ที่เราไม่เห็นบิดามันดาเห็นม่โลกหลามที่รักแม้ท่านมีความกตัญญูรู้คุณจริงๆท่านเจ็บท่านยังไม่ทุกข์มากความหนักใจของท่านก็คือห่วงว่าบิดามันดาจะไม่มีน้ําจะกินเคร่งว่าจะตายและยิ่งนึกถึงื่องมาว่าบิดามันดาจะร้องเรียกหาว่าพ่อสามพ่อสาม เมื่อไม่ได้ยินเสียงขานร,รับก็จะเศร้าโศกเสียใจแทบใจจะขาดท่านคิดว่าโอ๋หนอบิดามันดาของลกูกคงไม่เห็นหน้าลูกต่อไปแน่แล้วพอรำพันจบท่านก็ซบแนบนี่แนบแน่นิ่งไปพระราชาทรงพระนามว่าปิยค่าปีละยกษยกขราช ได้ฟังถ้อยคำลำพันธ์ของสมานสามเช่นนั้นจึงทรงดำริว่าชายคนนี้มีความกระตัญอยู่กระเตเวทีตบบิดามันดาอย่างยอดเยี่ยมเมื่อได้รับทุกกรรมพันธ์ถึงบิดามันดาเราเป็นผู้ผิดคิดทำร้ายผู้มีคุณธรรมเราจะรับบำรุงบิดามันดาของชายคนนี้ ไล่จะทําให้ดีกับเท่าๆกับที่เขาบำุงบิดามารดาของเขาแล้วเจเนตบอกกับสวรรณสามว่าพ่อสวรรณสามเธออย่าร้องไห้ไปเลยเราจะรับเลี้ยงบิดามารดาของเจ้าให้เหมือนกับที่เจ้าปฏิบัติมาเราขอทราบว่าบิดามารดาของเจ้าเวลานี้อยู่ที่ไหนเวลาเล็หนึ่งนาทีพอนะจ๊ะ สวรรณสามกุม,มารดีใจยังกลาบทุนว่าดีแล้วพระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงพระเมตตากรุณาโปรดเรื่องบิดามารดาของข้าพระพุทธเจ้าดีเถิดบิดามารดาของข้าพระพุทธเจ้าอยู่จากนี้ไปไม่ไกลนักประมาณกึ่งเสียงโกเสียงโกก,ก็โกอู้มันเดยาว,ยาว แล่ไม่ถึงก็สุดเสียงประมาณครึ่งหนึ่งก็ถึงขอเชิญพระองค์เสด็จไปเถิดพระเจ้าค่ะโตหลานที่รักและบรรดาญาโยมพุทธบริษัทมองดูเวลาและเวลาครึ่งนาทีพูดไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะบัไดอะไรสำหรับวันนี้ก็จะต้องขอลาแล้วก่อนจะลาก็ขอท่านหลายจงประสบแต่ความสขสวัตที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผล ในจงเจริญไปด้วยเจอตุรพิธาพรชัยทั้งสี่ประการมีอายุวันณะสุขาภะละและปฏิภานหาทุกท่านมีความประสงค์สิ่งใดก็ค่้ได้สิ่งนั้นสงความปรารถนาจนทุกประการสวัสดี